ส่วนการตามตัวของเสี่ยแป้งตอนนี้ยังไม่พบตัวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของผู้ต้องหาที่เป็นลูกน้องใกล้ชิดกับเสี่ยแป้งที่พาเสี่ยแป้งหลบหนีตอนนี้จับได้ทุกคนแล้วนะครับซึ่งคนล่าสุดก็คือนายหนอนสุทธิวัฒน์ครับโดยเมื่อวานนี้นะครับนายหนอนก็ถูกควบคุมตัวมาที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชแล้วแต่ว่ายังคงปฏิเสธว่าไม่ได้ช่วยเสี่ยแป้งหลบหนีนะครับซึ่งคำให้การเนี่ยนะครับก็ขัดกับภรรยาที่ยอมรับว่าสามีช่วยขับรถไปส่งเสี่ยแป้งที่ชายแดนจริงครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบมีหมายค้น เปิดประตูมาคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อย ถ้าไม่เปิดเดี๋ยวเราจะพังประตูเข้าไป
นี่เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่ไปล้อมจับนายสุทธิวัฒน์ขุนนรงค์หรือว่าหนอนครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันอังคารที่ผ่านมาที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองราชบุรีครับ โดยนายสุทธิวัฒน์เป็นผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับกรณีขับรถช่วยนายชวลิตทองด้วงหรือว่าเสี่ยแป้งหลบหนีเมื่อคืนวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา จากนั้นก็ได้มาเช่าห้องพักที่ราชบุรีตั้งแต่ช่วงค่ำวันที่ 29 ตุลาคมกับผู้หญิง2คนแล้วก็มีเด็กเล็กมาด้วยครับ
พี่หนอนคะพี่ ไม่เป็นไรไหม
และนี่คือช่วงที่ตำรวจควบคุมตัวนายสุทธิวัฒน์จากราชบุรีมายังสภ.เมืองนครศรีธรรมราชซึ่งมีปฏิกิริยาฉุนเฉียวต่อสื่อมวลชนครับและยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาในช่วงที่นายสุทธิวัฒน์ถูกควบคุมตัวเข้าห้องขังที่กองกำกับการสอบสวนตำรวจภูธรเมืองราชบุรีผู้ต้องหาก็อ้างว่าตัวเขาเองไม่ใช่ลูกน้องเสี่ยแป้งครับแต่ว่าไม่ตอบรายละเอียดอื่นๆขณะที่ภรรยาของนายสุทธิวัฒน์ก็ยอมรับว่าสามีของเธอนั้นขับรถไปส่งนายชวลิตที่ชายแดนจริงครับก่อนที่จะหลบหนีมาซ่อนตัวที่จังหวัดราชบุรี โดยเธออ้างว่านายสุทธิวัฒน์ไม่ใช่ลูกน้องคนสนิทของนายชวลิต ส่วนเงินที่โอนเข้าบัญชีก็ไม่ใช่ค่าจ้างนะครับแต่ว่าเป็นเงินส่วนตัวของสามีครับ
แล้วแฟนหนูบอกว่าอันก็โอนให้แล้วแต่มันเป็นตังของแฟนหนูไงไม่ใช่ค่าจ้างอะไรค่าจ้างอะไรไม่ได้ไม่รู้มันไม่เกี่ยว
แต่เราไม่ได้แต่เขาคือไม่ใช่ลูกน้องหรือว่า
ไม่ใช่ลูกน้องคนสนิทค่ะ
อืม แต่ส่วนตัวเราเขาได้รู้จักกับเสี่ย นี้บ้างไหม
ตรงนี้หนูไม่รู้ไงว่าเขา แต่เขาไม่ได้สนิทไม่ได้เป็นลูกน้องมือขวาอะไรอย่างที่ข่าวออกอ่ะ
อืม
ถ้าข่าวไปออกมั่วไง
สำหรับผู้ต้องหาที่เป็นลูกน้องคนใกล้ชิดของเสี่ยแป้งนี่ถูกจับกุมหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่เสี่ยแป้งหรือว่านายชวลิตทองด้วงเท่านั้นที่เป็นผู้ต้องขังที่ยังหลบหนีอยู่ในขณะนี้ครับ